ทีเนาะทีมก็ดูสูงดูงามดีเนาะ สวยดีดอก
สวัสดีค่ะทุกคนอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
ไหน
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน <laughs> คุยกับอาอาถามว่าเธอเป็นใครเลยบอกอาเดี๋ยวจะกดไลค์ให้ดูนะ
โอ้สวัสดีจ้า แต่เขาเห็นไหม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะเราเราถางเราถางออกหมดแล้วที่ว่าอัปเดตว่าที่ป้อมบอกว่าสวนกำลังจะมาจริงๆวันนี้ฝนก็ตกนะ ฝนตกอยู่ ฝนตกอยู่นะคะแต่ว่าก็เอ่อตัดหญ้า พี่ชายตัดหญ้าให้แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ นี่นะคะคุณต้นสวัสดีค่ะมาอัปเดตให้ดู นี่นะคะเราถาง พี่ชายป้อมถางหญ้านะคะตัดหญ้าออกให้ประมาณ ยังไม่ยังไม่ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดยังเหลืออีกนิดนึงเพราะว่าตรงโซน โซนท้ายนู้นป้อมจะเลี้ยงไก่เพิ่มนะคะจะเอาไก่ที่บ้านมาลงเพิ่มตรงนู้นนะคะแล้วก็สวนบอนเราจะอยู่ฝั่งนี้ สวนบอนเราจะอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะที่ก็ประมาณสองงาน นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อฝั่งเดิมที่เราปลูก
มันไม่ค่อยเข้ามาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันไปทางไหนเมื่อ
นี่นี่นี่
ค่ะมัน
ผักเหรอคะผักส่วนมากต้องยกให้แม่ค่ะส่วนมากเขาก็จะปลูกเป็นพวก เอ่อผักพืชผักสวนครัวกินใบต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกมะเขือพวกพริกมะละกออะไรฝั่งเนี้ยค่ะฝั่งเนี้ยจะเหมาะสำหรับลงโคโลเป็นต้นมากกว่า อย่างเงี้ยค่ะ เป็นโคโลต้นใหญ่ๆแล้วก็จะเอาไว้หมักดินทำปุ๋ยก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะจะมีพริกมีมะเขือมีบอนทั่วไปแต่ฝั่งนู้นจะขึ้นเป็นโรง อีกฝั่งนึงจะขึ้นเป็นโรง อันนี้สตอรี่บ้านเรานะคะแก๊งสองแถว <laughs> แก๊งสองแถวของพ่อแม่พ่อแม่เมื่อก่อนเราทำสองแถวกัน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วทุกคนมีรถประจำทาง อ่าเป็นอีกก้าวหนึ่งเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ป้อมอยากเก็บบันทึกไว้ให้ตัวเองว่าโอเค วันนี้เราก็จะเริ่มมาฝั่งนี้แล้วนะ ชาละวันเธอจะให้ปุ๋ยเหรอ <laughs> ดูชาละวัน <laughs> เจ้าหน้าที่สวน <laughs> ครับผมครับผม <laughs> ชาละวันให้ปุ๋ยซะแล้วนะคะ เห็นได้ว่ามันไม่มีมันไม่มีอะไรเลยความเป็นถ้าเป็นโรงบอนสีอ่ะมันมีอะไรบังไม่ได้ มีอะไรบังไม่ได้เลยซึ่งฝั่งนี้ คือต้นไม้นะคะต้นไม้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 หมดเลยฉะนั้นแสงมันก็จะคนละอย่างกันนะคะฝั่งนี้มันจะโล่งมากกว่า ฝั่งนี้จะโล่งมากกว่านี่พี่ชายก็ ตัดไปพอสมควรแล้วค่ะ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวเนี่ยเราจะปลูก ปลูกพืชผักสวนครัวกัน นะคะนี่ก็ทำถางยงถางหญ้าไป พอสมควรแล้วก็ลงตะไคร้ฝั่งนู้นลงตะไคร้อะไรไว้เต็มขอบมาก นะคะ ยายอูน คุณน้านะ น้าอูนหวัดดีค่ะ ช่างเทพหวัดดีจ้ะ มาอัปเดตให้ดูว่า เออพี่ชายถางหญ้าไว้ให้แล้ว ถางไปแล้ว แล้วพื้นตรงเนี้ยมันก็จะ มันก็จะสูง มันจะสูงกว่าด้วย สูงกว่า สูงกว่าด้านฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่ง ฝั่ง ฝั่งนู้นก็คือมันจะ มันพื้นมันจะต่ำกว่า ก็จะครึ้มกว่า เย็นกว่า ไม้ร่มมาอยู่ฝั่งนู้นได้ แต่ว่าไม้แดดต้องมาฝั่งนี้เลย ซึ่งทั้งวันแสงมันจะได้ นะคะ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวขึ้นโลง เก็บเป็นสตอรี่เอาไว้ อืม นี่นะคะ พอตัดหญ้าไปแล้วก็คือเดี๋ยวต้องปล่อยให้แห้ง ปล่อยให้แห้งเสร็จแล้วก็ต้อง เอ่อ พลาสติกคลุมอะค่ะ พลาสติกคลุมช่วยได้ เพราะว่า ถ้าเราไม่เอาพลาสติกคลุมอะ หญ้ามันก็จะขึ้นตลอดเวลานะคะ ขึ้นลง ขึ้นลงคือต้องเอาพลาสติกคลุมยาวไปเลย เราจะมีตอน ตอนท้ายๆก็ไม่ต้องคลุมฝั่งนู้นจะเป็น เล้าไก่อย่างเงี้ย ก็จะมีพวก เอ่อ ปล่อยปล่อยให้หญ้าขึ้นได้ให้ไก่กิน ให้ไก่กิน นี่ทีมงาน พี่ใหญ่สวัสดีท่านผู้ชมก่อน <laughs> นี่แหละค่ะ คนช่วยงาน คนช่วยงาน พี่ใหญ่เป็นคนดูแลฝั่งนี้ให้ นี่นะคะ ฝั่งนี้ นี่พี่ใหญ่ตัดให้หมดเลย นี่พี่ชายป้อม นี่นะคะ <laughs> อ่ะดูนี่ท่านผู้ชมนี่ ดูคนดูนี่ คนดูตั้งตั้งหลายคนแน่ <laughs> นี่ช่วยกันช่วยกัน นี่ฝั่งนี้ก็มีรั้วรอบขอบชิดดีค่ะ แล้วก็บ้านเราก็บ้านเราก็จะ เอ่ออยู่กันอย่างเงี้ย อันนี้บ้านอา อันนี้บ้านบ้านอา นู่นฝั่งนู่นข้างหลังนู่นบ้านป้อมอยู่ข้างหลัง หลังหลังคาสีส้ม ข้างหลังหลังคาสีส้มฝั่งนู้น มาอัปเดตให้ดูกันเพราะว่า ไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลย ป้อมไปสอนอยู่ในป้อมสอนสดอยู่ในกลุ่ม เอ่อร้อยแปดจุลินทรีย์นะคะ ก็เลยไม่ได้มาหน้า ไม่ได้มา หน้าเพจเท่าไหร่วันนี้เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะ ใหญ่โตไหมใหญ่โตไหมเธอ เธอต้องเติบโตไปกับฉัน <laughs> สกายแพน <laughs> พาชมกัน เป็นยังไงน้องโคโรต่างๆ ดีดฝนกันเป็นแถวๆ อุ้ยไม่ได้เข้าสวนเลยทุกคน เอ็นดูโคลอน ดำมาก นี่นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ด้วย จะพาไปดูหมูป่าน้องหมูป่า หมูป่าอยู่ด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูเขาออกลูกด้วยค่ะ ทุกคนดูบอนกระดาษด่างดูความดีดของเขา เบอเริ่มเพิ่มเลยอ่ะ ใหญ่มากต้นใหญ่มาก ไม่ได้เข้าสวนหลายวันมีแต่แม่มาดูให้ แม่เขาจะมาสวนตลอดตลอด เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเนี่ยบอนกระดาษด่างนะ เวลาเขาใหญ่อ่ะ เวลาใบเขาใหญ่อ่ะมันขาวอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเล็กๆนะไหม้มาก ไหม้จริง ถ้าเด็กๆก็ไม่เท่าไหร่ ไม่สู้แดดเท่าไหร่ แต่ว่าโตขึ้นเนี่ย สู้แน่นอน นี่มีอยู่สามต้นนี่แหละค่ะ บอนก็ยังละเกะละกะอยู่อ่ะยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ มันอยู่ใต้ต้นไม้แล้วแล้วมันโดนใบไม้เยอะมาก มันโดนใบไม้แบบลงลงมาทิ่ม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 อย่างเงี้ยใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใบไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ จะผูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน <laughs> แดงแดงนะน้องแดงทั้งหลาย อ่าอันนี้เลมอนเลมอนคุณนายฝ้ายเขา ต้นกำเนิด อันนี้ก็ยัง ยุบยับเหมือนเดิมนะคะ runner runner ก็เดี๋ยวพร้อมตัดหมดแล้วนี่ เอาวางข้อไว้ละวางข้อไว้ละ สวัสดีจ้าพี่บุษราสวัสดีปุ้ยลี่จ้า เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูหมู พาไปดูหมูกัน นี่สองแถวในตำนาน แต่ก่อนบ้านเอ่อบ้านสามีป้อมเขาจะ ทำสองแถว เป็น เป็นคิวรถอ่าเป็นคิวรถแต่ว่าตอนนี้คือทหารเขาจะปิดฝั่งนี้แล้วทั้งแถบฮัลโหลพ่ออ้วนแม่อ้วน มาพามาดูหมูป่า ไม่มีของให้กิน พาท่านผู้ชมมาดูลูกหมู <laughs> น่ารักไหม น่ารักเนาะ ดูดิ <laughs> อุดอุด อุดอุด น่ารักไหม <laughs> หมูป่าหมูป่า จริงๆเขาเขาคลอดลูกตอนกลางคืน แล้ว แล้วแล้วแล้วไม่มี ไม่มีใครไม่มีใครรู้ว่าว่าเขาคลอดทีเนี้ยนางก็เลยแบบเป็นเหมือนเป็นคุณแม่มือใหม่อ่ะเขาก็เลยทับลูกเขา ก็เหลือแค่สองตัว เหลือแค่สองตัวนะคะ จับได้จับได้แต่ว่าเออถ้าถ้าถ้าคุณนายอ้วนเขาคุ้นน่ะมันไม่เป็นไรไงแต่ถ้าคนอื่นเราก็ไม่แน่ใจไง ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้จับไหมอะไรเงี้ยแต่เขาชอบมุดออกมา ไอ้สองจิ๋วเนี่ยมันชอบมุดออกมาแล้วก็โดนหมาไล่ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้คือต้องพยายาม safety ว่าอย่าให้มันออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนกลางคืนไม่ได้นอนตรงนี้นะจ๊ะสองตัวเนี้ย อาเอาไปนอนบนบ้านอาเอาไปนอนบนบ้านด้วย อืมอันนี้พ่ออ้วนอันนี้แม่อ้วนอันนี้อันนี้พ่ออ้วนฝั่งนี้อันนี้แม่อ้วน เนี่ยเวลาเห็นก็จะสบสายตาขอกินหน่อยขอกินหน่อย <laughs> ลูกหมูน่ารักดี นี่ อัปเดต story อัปเดต story ของเราฝนตกแม่กำนัน ฝนตกอะแต่ป้อมก็มาอัปเดตสวนให้ดู ต้องใช้เวลาอันนี้ใช้เวลาตัดไปสองวันแล้วนะ เหลืออีกวันเหลืออีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวโซนนู้นจะเป็นโซนเล้าไก่เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่เอาไว้ให้ไก่อยู่ฝั่งนี้ไก่อยู่ฝั่งนี้สวนบอนอยู่ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้นะคะ เดินแป๊บเดียวก็หอบ <laughs> เดินแป๊บเดียวก็หอบแล้ว โอ้ยทุกคน ฝนตกค่ะ ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว แม่กำนันดู ดูบอนกระดาษแม่กำนันสิ บอนกระดาษดำ อืม บอนกระดาษก้านดำ โตแล้ว โตแล้ว นี่ค่ะ ฝนตกแล้ว มาอัปเดตให้ให้หายคิดถึงกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์คุยกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย